สวัสดีครับเมื่อกี้ นะครับได้เกลี่ยดินตรงนี้ไปแล้วนะครับเนาะหน้าโรงเรียนไปแล้ว อันนี้ลุงแกก็จะไปยกปูนมาเนาะ พอดีตอนแรกว่าจะย้ายอาจจะยังนะครับอีกสักพักน่าจะได้ย้ายแต่ว่า ยังไม่ใช่ตอนนี้เนาะเพราะว่าต้องย้ายปูนจาก นู่นตรงนู้นนะครับมันจะเป็นแท่นปูนแบบเนี้ย ที่ว่าเราจะมาทำเป็นทางนะครับทางขึ้นไป หา ทางขึ้น บันไดสะพานลอยนะครับ ลุงแกก็จะมาวางไว้ให้ก่อนเพราะว่า ถ้าจะให้คนไปยกก็อาจจะยกไม่ไหวนะครับ ลุงแกก็เลยไปย้ายมาให้ ก่อนเนาะ แล้วก็เป็นการ เดินแมคโครแบบ น่าเสียวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าดินมันเป็นดินอ่อนนะครับแล้วก็ติดกับคลองด้วยเนาะ ลอง ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมก็อาจจะยังพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ <laughs> ก็ยังยืนยันคำนี้อยู่เนาะผมก็พูดไม่ค่อยเก่ง แต่ก็อยากจะเสนอวิดีโอถ่ายวิดีโอ ให้คนดูได้ดู ถ้าไม่ดีตรงไหนก็คอมเมนต์ มาพูดมาคุยกันได้เนาะว่า ไม่ดีตรงไหนผมจะได้เอาไปปรับปรุงได้นะครับ มาดูนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเนาะเยอะๆนะครับ แกก็กบอยู่ตรงนู้นก่อนนะครับเพราะว่าตรงนั้นมันน่าจะเป็นผมว่าน่าจะเป็นดินสไลด์มันน่าจะดิน น่าจะยุบมานะครับ ลุงแกก็เลยต้อง เขี่ยเอาดินทรายมาใส่ก่อนเพื่อให้มันแน่นๆแล้วก็ทำเป็นทาง เนาะแล้ว ทำเป็นทางเพื่อให้แมคโครนะครับเดินไปเอาปูนแถวนู้น นะครับแท่นปูนนะครับ ส่วนข้างบนก็ได้เชื่อมที่ข้างบนเขาก็เชื่อมกัน เชื่อมเหล็กด้านบน อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมอยู่ในรถเนาะบนรถคันสี น้ำเงินนะครับที่ว่ามีตัวพ่วงลากอะไร ที่มานั่งหลบร่มเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะเกาะนะครับจะมีคนเกาะอยู่ฝั่งนู้นเนาะ บางคน อาจจะสงสัยว่าอ้าวทำไมผมมาถ่ายวิดีโอได้นะครับ เพราะว่าพอดีผม มาถ่ายช่วงตอนผมว่างเนาะรอที่ว่าจะย้ายรถนะครับ ผมก็เลยได้มาถ่ายวิดีโอให้ พี่น้องได้ดูกัน อะไรอันนี้ก็ คนที่เขาจะมา ทำทางนะครับทำทางขึ้นนะจะมาเทปูนนะครับ อันนี้มันพอดีเมื่อกี้เขาคุยกันแล้วว่าระดับมัน ผมคิดว่าระดับไม่ได้นะครับ ดู ที่เสื้อสีม่วงแกก็เลยน่าจะ เอาสายยางมา ตั้งระดับนะครับ มาทำระดับ เพื่อจะทำ เกลี่ยดินให้ slope ลงไปอีกเนาะ เขาก็จะได้ ตั้งระดับกันละ อันนี้ เป็นระดับน้ำนะครับระดับน้ำ เพื่อนลุงแกก็เดี๋ยวจะเอาไมโครไปเกลี่ยนะ อันนี้เป็นเวลาช่วงลุงแก รอคอย นะครับ ที่ว่าคอย คนวัดระดับเพื่อจะจับระดับให้แกก่อนเนาะ ลุงแกก็เลยต้องรอก่อน ในยามว่างลุงแกก็จะย้ายหิน ย้ายปูนเนาะโอ้โหพูดผิดไปหน่อยนะครับเมื่อกี้ก็ขออภัยเนาะ ถ้าพูดผิดคำไหนไปก็ขออภัยแล้วกัน พี่น้อง เขาก็จับระดับกันเนาะ จับระดับ เพื่อจะเอาดินจากข้างบนนะครับลงมาอีกเนาะเอาลงมา แกจะต้องทำทางตั้งแต่ตรงหน้าโรงเรียนนะครับ เพื่อขึ้นไปหา บันไดนะครับบันไดทางขึ้น สะพานลอยนะครับ เพื่อเด็กนักเรียนจะได้เดินแบบ ไม่ต้อง เละเทะนะครับเพราะเวลายามฝนตกมันจะเละ เขาก็เลยต้อง มีวิธีการจะเทปูนนะครับเพื่อทำทางขึ้นไปนะครับ ถ้าผมพูดติดๆขัดๆตรงไหนผมก็ต้องขออภัย พี่น้องด้วยนะครับ ต้องขออภัยด้วยหรือท่านผู้ชมด้วยนะครับ เพราะ ก็อย่างที่ผมอธิบายทุกๆคลิปนะครับว่าผม เป็นคนเพิ่งเริ่มทำ YouTube ครั้งแรกนะครับอาจจะเขินๆอายๆ หน่อยนะครับ พอเวลาเราได้คุยต่อหน้ากล้องนะครับ อาจจะเขินๆอายๆแต่ถ้าผมได้ทำคลิปตลอดไปก็ อาจจะชินไปเองเนาะ แต่ <laughs> ถ้าไม่ได้คนดูหรือไม่ได้พี่น้องทางบ้านติดตามชมหรือกดติดตามผม หรือกด Subscribe ให้ผม ผมก็คงจะ น่าจะไม่มีทุนนะครับ <laughs> เพื่อจะมาถ่ายคลิปอย่างนี้อีกเนาะ ช่วยติดตาม ผมเยอะๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมเยอะๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้ผมมาถ่ายคลิปแบบนี้ไปอีกนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้น <laughs> ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ YouTube นะครับ ผมก็ จะ ไม่รู้ว่าจะได้มาถ่าย วิดีโอให้พี่น้องได้ดูอีกหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะต้องปิดช่องไป <laughs> ถ้าไม่ผ่าน YouTube อะเนาะ ยังไงก็ช่วยติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมเนาะ การทำงานของเขาก็มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็ไม่รู้จะไปถ่ายทำอะไรแล้วเนาะ ก็เลยพอดีมาทำงานอย่างนี้ก็ ต้องมาถ่ายการทำงานของผมเนาะนี่นะครับ เป็นช่วงวันหยุดนะครับวันหยุด ช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็มาหารายได้เสริมเนาะครับ ช่วงโควิดนะครับ ช่วงโควิดอะไรๆก็แพงขึ้นเนาะ แล้วเงินก็หายากมากเลยนะครับพี่น้อง ช่วงโควิดนี่ มาทำร้ายผู้คนไม่พอนะครับ <laughs> ดันมาทำร้ายเรื่องเศรษฐกิจ ของพวกเราด้วยเนาะ เรื่องอย่างเช่นเรื่องเงินทองเนี่ยหายากมากพี่น้องช่วงนี้นะครับ งานการก็ หายากนะครับ บางคนตกงานมาจากกรุงเทพกัน มากมายนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกคนนะครับ สู้ๆต่อไป ขนาดผมยังต้องสู้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องผ่านไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้า ลุงแกข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะคอย ถ่ายทำให้พี่น้องดูนะครับ อาจจะไม่ถ่ายทำจนจบนะครับ จนเขาจบงานตรงนี้นะครับ ไม่ได้ถ่ายทำจนจบเนาะ เพราะว่าผมก็ต้อง ไปช่วยเขานะครับ ช่วยเขาจับนู่นจับนี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปช่วยเขาทำงานแล้วนะครับ ก็จะกราบสวัสดี พี่น้องที่ติดตามผมเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เยอะๆนะครับ ให้ผ่านเกณฑ์ YouTube ให้ได้นะพี่น้องครับ ช่วยผมหน่อยเนาะ ผมจะได้มีรายได้ทาง YouTube อีกทางหนึ่ง นะครับ ฝาก พี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กราบสวัสดีครับพี่น้อง ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอกพลพาเที่ยวนะครับ มี2ช่องนะครับ ยังไงผมก็จะขอตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะขอไปทำงานก่อนนะครับ กราบสวัสดี พี่น้องนะครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆผมจะมาถ่ายอีกรอบนะครับ กราบสวัสดีครับ